สวัสดีจ้าทุกคนมนเองจ้า Mon มาแล้วจ้า มาทักทายมาทักทาย
I'll show you the before and after for my bedroom because I felt like I had way too much footage, and I did.
มีจีน กาไง อันมนอุ้ยอย่างเกงในไป
I had at least 14 hours here,
แล้วเกงใน แบบว่า
and I'm thinking, how am I going to put this video
อยากจะโชว์อยู่แล้วเมื่อกี้โชว์ไปนิดนึงแล้วเนาะ
Days on
เกงในเมื่อกี้ไหม
I cut this video down
อันขอมาบ่นเนาะมาบ่นนิดๆหน่อยๆไม่ใช่บ่นเรื่องอะไรบ่นเรื่องเสื้อผ้าก็ได้เนาะเพราะว่า นั่งพับ กางเกงในเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบอยากจะบ่นของอ่ะ เวลามนไปเมืองไทยมนก็ชอบซื้อชุดชั้นในมาจากเมืองไทยเนาะเพราะว่า มันจะได้ไซส์เราเป็นไซส์มินินะ มินิมินิข้างบนแต่ข้างล่างเนี่ยไม่มินินะคะสะโพกสะบึมมากเลยนะ แต่ที่มนอยากจะบ่นก็คือแบบ มนซื้อแต่ก่อนมนจะไปมนชอบซื้อของซาบรีน่าเนาะซาบรีน่าใช่ป่ะซาบรีน่าพวกเสื้อในซาบรีน่ามันจะน่ารักอะไรเงี้ยเนี่ยที่ใส่อยู่ก็ซาบรีน่านะ มันจะน่ารักแล้วมันก็จะแบบว่าคุณภาพดีด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ราคาไม่แรงมากก็จะซื้อมาไปทีนึงก็ซื้อมาทีละเป็นพันสองพันทีก็3,000เนาะซื้อแบบซื้อมาเยอะๆเลยซื้อมาไว้ใส่เพราะว่าเราชอบเสื้อในกางเกงในเงี้ยกางเกงในก็ซื้อมาเป็นพันอย่างเงี้ย ราคานะคะไม่ใช่พันตัวก็ซื้อมาทีนี้ปีที่แล้วมนไปบ้าน
Oh my goodness, it mopping
มนซื้อของวาโก้มา
And also, I know
เสื้ อในวาโก้มนไม่บ่นดีมากแต่กางเกงในทุกคนเอามาซักแค่ครั้งสองครั้งเยินหมดเลยอะ
I started
ตอนนี้มันก็ไม่ใช่ 2-3 ครั้งเนาะมันก็มาใช้แล้วมันก็ซัก มันขาดนะทุกคนมันเหมือนว่ามันแบบ ไม่ทนอะมันสู้เครื่องเมืองนอกไม่ได้เครื่องซักผ้าเมืองนอกเราไม่ได้คือเสื้อในโอเคมนจะใส่ที่ซักเสื้อในอยู่แต่กางเกงในมนจะซักรวมไปตลอดเลยนะ ไม่เคยมีปัญหานะซาบรีน่าก็ไม่เคยมีปัญหามนใช้ของที่นี่ก็ใช้ H&M บ้างใช้ส่วนมากจะใช้ H&M แหละไม่เคยมีปัญหาเลยค่ะแล้วก็ซาบรีน่าที่ซื้อมาจากเมืองไทยก็มีมาเจอของวาโก้ลุ่ยหมด อยากจะให้ดูแต่อายจริงๆเลยนะ ขอบอะไรนี่ลุ่ยหมดคือแบบวาโก้นะมันไม่ใช่ของแบบ มนว่ามันก็ยังเป็นของที่มียี่ห้อแพงนะสำหรับประเทศไทยน่ะ มันคุณภาพไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ซื้อแล้ววาโก้ไม่ซื้อแล้วกางเกงในวาโก้อาจจะยังซื้อเสื้อในอยู่แต่เกงในไม่ซื้อแล้ว ขาดหมดอะคือแบบไม่ใช่ขาดมัน เละหมดเลยอะอยากจะโชว์ยิงโชว์ก็ได้ไหมเนี่ย ซักแค่ไม่กี่ครั้งเองทุกคนแค่แบบอะไรเราก็ซักปกติกางเกงในของที่นี่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย แต่พวกวาโก้อะไรเนี่ย เนี่ย จะเอาทิ้งแล้วยังใหม่อยู่แบบยังใช้ไม่ได้นานเลยใช่ไหมเกงในเสื้อในเราซื้อมาเราก็
This whole
ว่าเราซื้อของแบบ
sink.
มีคุณภาพอยู่นะแต่จริงๆแล้วคือไม่มีคุณภาพสู้ของกางเกงในอ่ะสู้ H&M ไม่ได้แต่เสื้อในอ่ะดีอยู่วาโก้เราไม่ได้ว่าเขาทุกเรื่องแบบ
Every section,
คือซื้อมาขาดทุกอันเลยอ่ะ
filthy, but Dang, seeing it made me want to do it twice.
เสียใจ เป็นคนที่ชอบซื้อแบบ ชุดชั้นในมากนะคะ ผู้หญิงอาจจะชอบกันเนาะ ชุดชั้นในน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนี่ แต่ส่วนมากพอแต่โตแล้วเราก็ไม่ได้เน้นแบบว่าน่ารัก เราเน้นที่ใส่สบายเนาะ ใส่สบายแล้วก็อะไรแบบ
But
เข้ากับเราอะไรเงี้ย
paint the grout, this was
แต่มนเป็นคนที่แบบ
I did a little section and
ใส่ใจนะ มนซื้อกางเกงในอะไรเงี้ย มนจะไม่เคยซื้อตัว2ตัวเงี้ย มนซื้อทีหนึ่ง10ตัวเลยนะ เมื่อกี้สั่งของ H&M มาก็ทีหนึ่ง10ตัวแล้ว มนจะโละแบบอย่างเงี้ยทิ้งไปเลยนะ10ตัวอะไรเงี้ย ซื้อมาทีหนึ่งแบบเยอะๆไปเลย ไม่ค่อยแบบซื้อทีละตัว2ตัว อันนั้นมันต้องซื้อชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ชุดชั้นในแบบนี้มนจะซื้อเยอะ แต่แบบผิดใจวาโก้ผิดใจมากเนี่ย ขอมาบ่นเถอะ คุณภาพกางเกงในไม่ได้เลย คือต้องเอาไปซักมือใช่ปะ อยู่เมืองนอกซักมือยังไงอะ เอาที่ไหนตาก บ้าแล้ว อากาศอึมครึมแบบนี้ คือแบบไม่เหมาะ บ่นเขานิดหน่อยแล้วกันเนาะ ก็จะวันนี้ซักผ้าเสร็จแล้วก็เลยมาพับผ้า ก็เลยคิดได้พอดี แต่ก่อนก็ใช้ของ Calvin Klein นะคะ แต่แบบ มันต้องขับรถไป outlet ตลอด ราคามันถึงจะถูกไง ใช้ Calvin Klein เราก็ต้องใช้แบบราคาถูกเนาะ ไม่ใช่ว่าใช้แบบแพง ก็ใช้ราคาถูกลงมา แต่ก่อน 5 ตัวแค่ 20 กว่ายูโรเอง สมัยก่อนนะ สมัยนี้ไม่รู้เท่าไหร่ สมัยนี้สั่ง H&M ออนไลน์อย่างเดียวเลย สั่งก็มาส่งบ้านอย่างเดียว เอ้ย มนมีอะไรจะเล่าบอกอีก เคยนี่แหละ แบบเรื่องใบขับขี่แหละ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มนจะไปสอบใบขับขี่นะ ก็คืออยากได้แบบมอไซค์ คือแบบเราสอบใบขับขี่ไม่ผ่านสักที ก็เลยขอสามีแบบว่า ซื้อมอไซค์ให้หน่อยอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ สามีก็บอกซื้อมอไซค์มันก็ต้องใช้ใบขับขี่ใช่ป่ะ มันก็ต้องใช้เหมือนกัน งั้นบอกว่าก็ซื้อไอ้ที่ไม่ต้องใช้ใบขับขี่อะไรเงี้ย ซื้อมอไซค์ให้หน่อย สามีเขาก็งั้นนี่เขาแบบเอาเงิน ซื้อมอไซค์ไปสอบใบขับขี่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ไปสอบมาหลายครั้งแล้วไม่ผ่านไง นี่นางก็เลยตัดสินใจซื้อให้จ้าทุกคน ไม่ใช่มอไซค์นะ ซื้อสกูตเตอร์ ซื้ออะไรอะที่เป็น ไม่ใช่อ่ะ โอ้เดี๋ยวเอามาเปิดให้ดู ไม่ใช่มอไซค์ ไม่ใช่จักรยาน มันเขาเรียกสกูตเตอร์เหรอ เขาเรียกอะไรอะ เล็กๆอะ ไม่แพงด้วย นางบอกเอานี้ไปใช้ก่อนดูสินิสัย แต่ถ้าไม่พอใจเดี๋ยวมา เดี๋ยวมนจะมาเปิดให้ดูนะ แต่ถ้าไม่พอใจมันสามารถแบบส่งคืนได้ภายใน 30 วันไง เขาบอกว่าลองเอามาใช้ก่อนเผื่อจะชอบวันนี้จะได้แบบว่าไปทำงานจะได้ขับตัวนี้ไป จะได้ไม่ต้องขึ้นรถทรัมเพราะว่า อะไรนะ โควิดนี่แหละ แล้วก็มนไม่อยากปั่นจักรยานแล้ว มนไม่อยากปั่นจักรยานแล้ว มนบอกแล้วว่ามนจะไม่ปั่นแล้ว มนเอาแล้ว ปั่นมา2ปีเหนื่อย แล้วก็แบบว่าโอเคสุขภาพดีไหม ก็ดีขึ้นจ้ะออกกำลังกายสุขภาพดีแล้วแต่มนตั้งแต่มนไปเจอผ่าหลังอะไรที่ hardcore อะไรที่แบบเนี้ยมนจะไม่เอาอีกเลยนะมนจะแบบ ออกกำลังกายก็ <laughs> อ้วนอย่างเดียวเลยตอนนี้คือแบบ ก่อนนะมนเป็นคนออกกำลังกายหนักมากมนยังไม่ได้ทำ YouTube จริงจังทุกคนมนวิ่งแบบว่าวิ่งเสาร์อาทิตย์นี่มนวิ่ง เสาร์อาทิตย์แล้วก็มนก็วิ่งจันทร์พุธศุกร์เนี่ย3วันแล้วก็วิ่งเสาร์อาทิตย์อีกทีหนึ่งก็คือวิ่ง5วันปั่นจักรยานทุกวันค่ะปั่นทุกวันแล้วตอนเช้า ฟิตเนสในบ้านอะที่มันโยกเงี้ยก็ทำทุกเช้าเลยนะคะตอนแรกก็30นาทีแล้วก็ต่อไป1ชั่วโมงคือทำเฮ้ยผอมนะผอมรู้สึกว่ามีรูปอยู่ผอมมากปีที่แล้วผอมแต่หน้าดำมากเลยเพราะว่ามันโดนแดดตลอดไงแบบเกรียมเกรียมแบบ แก้มไม่อย่างเงี้ยนะแก้มจะตกแบบ จ่อยอะ หุ่นดีไหมดี firm ไหม firm มาก แต่แบบว่าคล้ายๆว่าเราใช้ร่างกายเราหนักมากแบบออกกำลังกายก็หนักทำงานก็หนักคือแบบทำแบบทุกสุดโต่งมากเลยปีที่แล้วแบบสุดโต่งเงินก็ไม่ใช้ด้วยสุดโต่งมากเลยไม่ซื้อแบรนด์แบบซื้อก็ซื้อแบบน้อยอ่ะไม่ซื้อเยอะเหมือนแบบมาหลังๆอ่ะแบบ เก็บเงินอย่างเดียวเก็บเงินทำงานออกกำลังกายแบบใช้ชีวิตแบบสุดโต่งมากเข้าใจไหม <laughs> ว่าพอปีนี้พอมันได้หลุดแบบว่า เราใช้ร่างกายเราหนักเกินไปเนี่ยเราต้องผ่าหลัง จากที่เราไม่เคยใช้เงิน มาใช้กระจายเลยตอนหลังแบบซื้อแบรนด์นงแบรนด์เนมไอ้ที่เงินที่เราแบบหามาได้นี่แบบ คล้ายๆว่าตอนนั้นแบบ ไม่ใช้แล้วเหมือนว่าสติหลุดอะ <laughs> ซื้อแบบโอ้โห ก็เลยมาคิดคิดดูว่าอะไรก็ช่างให้มันเป็นกลางๆดี กว่า
And that is it for this video. I hope you enjoyed watching
ทุกอย่างมัน จะ ดีกว่าที่สุดลูกก็แบบ
Chloe Birthday. I love the way she
ไม่ได้ เจออะไปทำงานทั้งเสาร์ อาทิตย์ ศุกร์ไปตั้งแต่
I hope you all enjoyed the video.
ศุกร์เลยนะ
If you did, give it a
ช่วงที่ได้เงินเยอะๆนี่ไปศุกร์เสาร์อาทิตย์คือแบบ
comment more favorites. As always,
งานประจำตัวเองจันทร์ถึงศุกร์เนาะ
for watching, and I will talk to you all
แล้ว ศุกร์เสาร์อาทิตย์มนก็ไปทำงานเสริมก็คือวันศุกร์นะออกจากบ้านไปตั้งแต่7 โมงกว่าเนาะคะกลับถึงบ้านนี่5 ทุ่มนะก็คือ7 โมงลากไปถึง5 ทุ่มเลยทำจริงก็8 โมงครึ่งถึง5 ทุ่มก็คือเลิกงานประจำตัวเองบ่าย 3เนาะขึ้นรถเลยนะขึ้นรถไฟบ่าย 3ขึ้นไปถึง ไปเริ่มงานบ้านเพื่อนอะ4 โมงเย็น4 โมงไปถึง4 ทุ่มนะ4 ทุ่มกว่าจะถึงบ้านมันก็5 ทุ่มเนาะก็คืออย่างเงี้ยวันศุกร์วันเสาร์ก็ลุกตั้งแต่
Hey guys, welcome back to my channel, and
ก็เข้า 4 โมงเนาะ ก็ลุกตั้งแต่ 8 โมงอะไหนจะแต่งตัวไหนอะไรอีก
not channel.
ไปถึง4 ทุ่มวันอาทิตย์ก็เหมือนกันทุกคนมนทำวนลูปอย่างเงี้ย
Today we're doing a home walkthrough
คือบ้าบอแล้วบ้าแล้วคือแบบทำงานหนักมากคือแบบ
To be honest,
คือไม่มีใครเราทำขนาดนี้แต่เราทำแล้วเราได้เงินไงเราก็แบบอุ้ยฉันต้องให้มันได้ฉันต้องมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยเงินก็ไม่ใช้เลยนะเพราะว่ามันได้เงินมาเยอะเราก็ไม่มีเวลาใช้แล้ววันจันทร์เราก็ตอนเช้าเราก็ลุกไปทำงานอีก ก็คือวนลูปอยู่แบบเนี้ย ไม่ได้ใช้พอทีนี้พอเราต้องมาผ่าหลังปึ้ง คล้ายๆว่าสติเรามันแบบ มันเปลี่ยนอย่างเงี้ยชักเลยนะแบบว่าทำมาเยอะๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดตายไป ก็ไม่ได้ใช้อะไรสักบาทเนี่ยไอ้ที่พยายามทำหรือเกิดพิการไปคือแบบนั่งในแบบ วีลแชร์นั่งในอะไรนะรถเข็นอะ แล้วแบบเพื่ออะไรเงินที่แบบเราได้มาเยอะอะไรก็คือแบบ เริ่มมีสติแล้วเริ่มแบบว่างั้นก็ทำแค่งานเสริมแค่อาทิตย์ละวันแล้ววันธรรมดาก็อยู่กับลูกไปแล้วก็อยากได้อะไรก็ซื้อบ้างแล้วก็หยุดบ้างอะไรไม่ใช่ซื้อจนเกินตัวแล้วก็ไม่ใช่เก็บจนแบบว่า ไว้ตัวเองไปใช้ตอนอายุ70อย่างเดียวก็คงไม่ใช่แล้วก็คือแบบอยากใช้อะไรก็ใช้อยากซื้ออะไรก็ซื้อแต่ต้องมีเก็บด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้ตัวเองแบบว่ามีสติในการใช้ชีวิตขึ้นนะทุกคนมนแบบ บ้าแล้ว ปีที่แล้วกับปีนี้มนต่างกันเยอะเลยคือแบบต่างเป็นคนละคนเลยนะคะคือแบบขนาดออกกำลังกายมนยังแบบ มนฟังร่างกายตัวเองเลยนะตอนนี้คือแบบไม่ใช่ว่าออกกำลังกายไม่ดีนะคะดีมากเลยถ้าใครทำได้ก็ทำต่อนะไม่มนไม่ได้บอกเฮ้ยเธอต้องหยุดออกกำลังกายไม่ดีไม่ใช่ มนไม่หักโหมจ้ะคือแบบ ธรรมดาเลยธรรมดาคือเดี๋ยวอยากออกเดี๋ยวไปออกก็คือออกกำลังกายก็มีอยู่หลายแบบเนาะแต่ที่ไอแบบ extreme แต่ก่อนยกมนยกไอเนี่ยเพื่อกระชับก้นโอ้ยมนยกหนักๆ10 กิโลอะไรเงี้ยเพื่อแบบก้นตัวเราจะได้แบบเด้งเด้งไหมเด้งนะสวยนะมีผู้ชายแอบมองนะนี่เรื่องจริงนะ นี่เรื่องจริงนะพี่ๆที่ทำงานร้านสปาด้วยกันนวดด้วยกันอ่ะแกยังว่าเลยแบบไม่ใช่แบบนี่นะพวกเนี่ยมันมองอ่ะจนแบบมีทุกคนบอกมนเลยเฮ้ยนี่มันแอบมองตูดเองคือแบบตูดเรากระชับขึ้นอ่ะสวยขึ้นแต่ ทุกคนแต่มันเหนื่อยมากนะเราต้องมีวินัยในการออกกำลังกายเราต้องมีวินัยในการกิน สารพัดคำว่าวินัยมีแต่คำว่าวินัยแล้วเราไม่มีเวลาแบบว่าฉันจะมานอนดูทีวีแบบสบายๆฉันจะมาอยู่กับลูกฉันสบายๆคือไม่มีนะลุกขึ้นเช้ามาอุ้ยต้องรีบรีบออกกำลังกายก่อนอาบน้ำรีบไปทำงานไหนลูก ข้อที่หนึ่งเราต้องมีเวลาให้ลูกก่อนลูกคือสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกคนมันแบบ เปลี่ยนตอนนี้นะโควิดได้อยู่กับเขาได้กลับมาใช้ชีวิตได้เป็นคุณแม่เหมือนเดิมได้แบบว่าโอ้ไม่ได้เงินก็ไม่เป็นไรนะวันเสาร์อาทิตย์คือแบบ เราก็ได้ลูกไงอยู่กับลูกมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนแต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทุกคนไปทำงานเสริมไม่เลยนะงานเสริมมันยังต้องทำออกกำลังกายก็ยังต้องออกแต่ทุกอย่างห้ามหักโหม พอดีก็เหมือนกางเกงในเนี่ยแหละซื้อมาวาโก้คิดว่าเป็นของดีอะไรเนี่ยโอ้ยตายตายตาย ทุกคนมนก็มาแค่นี้แหละมนมาพับผ้าเพราะว่า มนจะพับพวกเสื้อในกางเกงในออกเพราะว่าเดี๋ยวแม่บ้านเขาก็จะมาวันพฤหัสนี้แล้วเนาะเขาจะได้รีดมนจะได้ ไว้เขารีดว่าเขาจะรีดตัวไหนมั่ง ก็แค่นี้ละค่ะมาคุยมาเมาท์มอยเล่นๆเนาะชีวิตก็แค่นี้แหละจ้ะหักโหมไปก็ไม่ดี ไม่หักโหมเลยก็ไม่ดีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะหักโหมไปก็ไม่ดีหย่อนเกินไปก็ไม่ดีพูดผิด ยังไงก็ให้เดินเป็นสายสายกลางไปทำอะไรให้มันพอดีเนาะชีวิตมนเด้อชีวิตมนโดนมาหมดแล้ว ก็ พี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนก็สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้มาแบบแค่เมาท์มอยสนุกสนุกไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ